สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ Mazda2 1.3 High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 นะคะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction ไมล์60,000 กิโลนะคะ push start ค่ะ กล้องส่องถอยค่ะ รถสวยสภาพดีสภาพป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถซีดานสภาพสวยๆนะคะคันนี้ไปเลยนะคะ ขับดีมากๆเลย ผ่อน 7,000 เองค่ะ รถมาด้าเป็นรถที่เครื่องเสียงเสียงไพเราะมากๆเลยนะคะ มาลองฟังดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพป้ายแดงเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ Mazda2 นะคะ 1.3 High Connect Auto คันนี้ปี 2018 ค่ะ ถ่ายรอบๆ มันอาจจะมีเสียงรถพยาบาลนิดนึงนะคะ มาฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ full option นะคะ เบาะผ้า ปุ่ม start กล้องส่องถอย พวงมาลัย multifunction กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock นะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ Mazda2 1.3 High Connect Auto คันนี้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ